ถ้าไม่หยุดนะ
หนีฉันไปแบบนี้ไม่ได้นะ
ถ้าไม่หยุด ฉันฟ้องพ่อแน่พ่อ
โอ้โห
โอ้โหเล่นอย่างนี้ออกคณะไปเลย
พูด พูดไม่น่าครบ
เอายอกยอก
ครับผม ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมไลฟ์สดในค่ำคืนวันนี้นะครับเราจะพบกันนะครับทุกๆวันศุกร์และวันเสาร์ของสัปดาห์นะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมก็เกือบ600กว่าเลยนะครับ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณความเมตตานะครับจากแฟนคลับทุกๆสถานที่นะครับที่เป็นกำลังใจให้กับทีมงานนพรัตน์ไม้หอมนะครับ เหตุผลก็คงจะทราบกันดีนะครับที่พวกเรามาไลฟ์สดเพราะว่า
ครับ
งานแสดงเราถูกยกเลิกนะครับถูกคืน เกือบจะหมดแล้วนะครับคาดว่าก็คงจะไม่เหลือนะฮะเพราะ
ครับผม คงจะหมดแล้วครับปีนี้
ครับผมก็มีผลกระทบทุกๆสาขาอาชีพนะครับสิ่งที่ทำได้ตอนนี้พวกเราก็คือทำการแสดงไลฟ์สดนะครับได้กำลังใจได้รางวัลจากท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมท่านที่ไม่ได้มอบรางวัลก็ไม่เป็นไรครับแค่ท่านเข้ามาอยู่ในไลฟ์สดของเราเราก็รู้สึกดีใจแล้วเรา
ครับผม ครับผม
ครับผม
ศิลปินนะครับกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะครับถ้าหากว่าท่านมีกำลังใจให้กับเรานะครับเราก็ พร้อมที่จะสร้างสรรค์ผลงานการแสดง
ครับ
แล้วก็มีกำลังใจที่จะสู้ต่อไปนะครับ
ครับผม
โอกาสสุดท้ายของเราก็คือทำการแสดงไลฟ์สดนะครับ
ใช่ครับ
งานเราไม่มีแล้วเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังนะครับ
ครับผม
ศิลปินน้องๆได้ร้องทุกคนนะครับ
ครับ
อยากฟังเพลงอะไรขอขึ้นมาได้เลยนะครับแล้ววันพรุ่งนี้เราทำการแสดงต่อนะครับสังเวยมัจจุราชนะครับวันพรุ่งนี้แสดงต่อจากในท้องเรื่องคืนนี้นะครับพบกันอีกทีก็อาทิตย์หน้า
ครับผม ครับผม
ศุกร์เสาร์นะครับทุกวันไปนะครับครับผม
แค่2 วันเท่านั้นนะครับ
2 วันเท่านั้นนะครับบอกกันต่อไปด้วยกดไลค์กดแชร์นะครับ
มาให้แรงเชียร์แรงใจ ครับผม
ขอบคุณนะครับอยากฟังเพลงอะไรขอขึ้นมานะครับเดี๋ยวฟังเสียงเพราะๆจากหลานชายพูดอะไรสักนิดนะครับ
ครับผมก็นะฮะขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามา ช่วยกันแชร์ช่วยกันไลค์นะเข้ามาชมพวกเราทีมงานไม้หอมทุกๆท่านนะศิลปินจะอยู่ได้นะก็ต้องอาศัยกำลังแรงใจจากท่านผู้ชมด้วยนะครับผม
ครับผม ครับ อยากฟังเพลงอะไรก็
ครับ
เขียนคอมเมนต์เข้ามานะครับ
แล้วก็ ศิลปินของเราอาจจะไม่ครบทีมนะฮะเพราะว่า
ใช่ครับ
ศิลปินบางท่านอยู่ไกลมา
อยู่ไกล
กักตัวอยู่
ไม่ได้เดินทางไม่ได้
ครับ
ครับผม
นะครับ
ครับผมแล้วก็พรุ่งนี้บุญส่งโพสีคงมาทำการแสดงนะครับครับผมครับ
พรุ่งนี้มาครับพรุ่งนี้วันนี้เขาเตรียมตัวไม่ทันครับ